สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว กับหัวข้อการทำอาหารตอนพื้นฐานของพื้นฐานก็คือวัตถุดิบ ตอนย่อย เนื้อ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย สวัสดี วันนี้เราก็มาอยู่กับเชฟวอลลี่ โดยเชฟวอลลี่เนี่ยเขาทำงานที่ restaurant ภัตตาคารอาหารประเทศ French หรือฝรั่งเศสเชียวนะ แน่นอนว่าฝีมือของเขาต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เรามาเริ่มให้เขาสอนทำอาหารกันเถอะ สวัสดี นี่เชฟวอลลี่เองนะ ก่อนที่เราจะทำอาหารกันเนี่ย เราต้องรู้จักกับวัตถุดิบเสียก่อน โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเกี่ยวกับวัตถุดิบเนื้อทั้งหลายแหล่ โดยไม่ว่าจะเป็นเนื้อใหญ่เนื้อเล็กน่องไก่ขากบเนื้อม้อน หรือเนื้ออะไรก็ได้เนื้อต่างๆ เนื้อเกือบทุกชนิดเนี่ย ก่อนที่เราจะกินเนี่ยเราควรจะมาย่างไฟก่อน ไม่อย่างนั้นเรากินแล้วก็จะโง่ค่าสติคุณจะลดลง หรือถ้าทางที่ดีสุดก็คือนำไปปรุงในหม้อปรุงอาหาร แต่ตอนนี้เราจะพูดถึงแค่เนื้อนะครับ การปรุงอาหารเราจะพูดอีกทีนึงเราขอกลับเป็นเสียงปกตินะครับ เนื้อเล็ก เนื้อเล็กมีค่าอาหารดังนี้ เพิ่มค่าหิว 12.5 หน่วย กินแล้วโง่ลง ลบค่าสติ 10 หน่วย โดยเมื่อเนื้อปรุงสุกแล้ว กินแล้วจะเพิ่มเลือด 1 หน่วย เพิ่มค่าหิว 12.5 หน่วย และไม่เสียค่าสติ เมื่อนำเนื้อนี้มาตากในราวตากเนื้อ จะได้เนื้อเล็กตากแห้ง กินแล้วจะเพิ่มเลือด 8 เพิ่มหิว 12.5 และเพิ่มค่าสติอีก 10 จะเห็นได้นะครับว่าเมื่อเรานำเนื้อเนี่ยไปตาก เราจะได้คุณภาพอาหารที่เพิ่มขึ้น แต่แลกมากับการเสียเวลารอ โดยเนื้อแต่ละชนิดก็จะใช้เวลาในการตากให้แห้งไม่เท่ากัน นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ เช่น ถ้าฝนตกเนื้อเปียกจะทำให้เนื้อแห้งช้าลง หรือถ้าเข้าสู่หน้าร้อนฤดูร้อนจะทำให้เนื้อตากเร็วขึ้น วิธีการหาเนื้อเล็ก เนื้อเล็กเป็นเนื้อที่หาได้ง่ายที่สุดในเกม โดยง่ายที่สุดก็คือการฆ่ากระต่าย โดยการฆ่ากระต่ายเนี่ยเราสามารถใช้บูมแมลงฆ่าได้ หรือจะวางกับดักก็ได้ โดยกับดักอันเล็กเนี่ยกับดักสัตว์เนี่ยเราสามารถวางเหยื่อล่อเป็นเบอร์รี่หรือว่าแครอทพวกผักอะไรอย่างเงี้ย วางปุ๊บแล้วคุณก็อยู่ให้ห่างจากกับดัก แล้วพวกกระต่ายมันจะเดินเข้ามาเอง แล้วก็ติดกับดัก โดนแดก ตัวต่อไปก็คือการล่านก การล่านกก็คือเอาบูมแมลงปานกที่มันอยู่บนพื้น โดยการฆ่านกเนี่ยจะมีโอกาส drop เนื้อเล็ก 50% อีก 50% คือขนนก ถ้าคุณฆ่าแล้วได้ขนนกคุณก็แค่ฆ่าไปเรื่อยๆ ฆ่าไปจะหยุดยัน เพราะว่ามันเกิดเรื่อยๆนะครับนกอะมันไม่มีวันหมดอยู่แล้ว การล่าอีกตัวหนึ่งก็คือ การล่าตุ่น โดยตุ่นนั้นจะออกมาในเวลาตอนเย็นหรือตอนกลางคืน ในตอนเช้ามันจะอยู่ในรังของมัน โดยตุ่นนั้นก็จะสุ่มเกิดหลาย biome โดย biome ที่เกิดแน่ๆก็คือ biome หมู biome ที่มี Pig King อยู่ ถ้าเราเห็นตัวตุ่นมุดดินอยู่นะครับ เราก็แค่วางก้อนหินไว้บนพื้นใกล้ๆมัน เดี๋ยวตัวตุ่นมันก็จะโผล่หัวมุดจากดินขึ้นมา และคุณก็จัดการตามสะดวกเลยว่าจะฆ่ามันหรือว่าจะใช้ค้อนทุบเพื่อจับตุ่นแบบเป็นๆมา เนื้อต่อมาก็คือ เนื้อใหญ่ เนื้อใหญ่แบบเบิ่มๆคือลือ เนื้อใหญ่เมื่อแดกแบบดิบแล้วจะเพิ่มเลือด1เพิ่มหิว 25 และโง่ลง 10 เมื่อสุกแล้วเพิ่มเลือด 3 เพิ่มค่าความหิว 25 ไม่เสียค่าสติ เมื่อไปตากในราวตากเนื้อจะได้เนื้อใหญ่แห้ง เมื่อกินแล้วเพิ่มเลือด 20 เพิ่มค่าความหิว 25 และเพิ่มค่าสติอีก 15 โดยเนื้อใหญ่ตากแห้งนะครับเป็นเนื้อที่ผมว่าดีที่สุดเลย เพราะทั้งเพิ่มเลือด เพิ่มค่าสติ และเก็บได้นานด้วย เหมาะสำหรับการเก็บไว้กินในระหว่างการเดินทางหรือตอนสู้กับบอสก็ได้ เพราะว่าตอนสู้กับบอสเนี่ยค่าสติจะลดลงแบบโคตรไวเลย เนื้อใหญ่มีค่าเนื้อ 1 หน่วย วิธีการหา เนื่องจากเนื้อใหญ่เป็นของที่ค่อนข้างดีเลยนะครับทำให้การล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะยากกว่าเนื้อเล็ก แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ง่ายที่สุดก็คือ การฆ่าแคทคูนทาสแมวไม่ถูกใจสิ่งนี้ แต่ก็นั่นนะครับ การฆ่าแมวหรือแคทคูนจะ drop เนื้อใหญ่ 100% และแคทคูนเป็นตัวที่สู้ง่าย เลือดน้อย ตีเบา และเกิดไว เหมาะสำหรับการฟาร์มเนื้อใหญ่ ตัวต่อมาคือ การล่าหมู การฆ่าหมูมีโอกาส 75% ที่จะ drop เนื้อใหญ่ อีก 25% ก็คือ drop ตูดหมู วิธีการสู้กับหมูก็คือ ให้เราหลบการโจมตีของหมู และโจมตีสวนแบบรัวๆ มันก็จะติด stun โดยการล่าหมูคนก็ระวังนะครับว่าถ้ามันอยู่กันเยอะๆเนี่ย มันอาจจะเรียกพวกมันรุมเราได้ แบบว่าเฮ้ยแกตายเฮ้ย
แกตายแน่ ตายแน่ลุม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 
ลุมลุมลุมเฮ้ย
ลุมลุม
ลุม ลุยลุยลุย ตายห่าแน่นอน ส่วนตัวอื่นๆก็มีนะครับ แต่ว่าผมว่ามันล่ายากกันแหละ ไม่ว่าจะเป็นทอเบิร์ดวัว แพะสายฟ้า หรือแม้กระทั่งคุณแม็กทัสจากเป็นผู้ล่าคุณจะโดนล่าซะเอง ปูปูปู hit and run hit and run เนื้อต่อไป monster meat เนื้อปีศาจหรือเนื้อมอน เป็นเนื้อที่ไม่ควรกินด้วยประการทั้งปวง ยกเว้นเอาไปลงหม้อทำอาหาร เพราะว่าถึงแม้เนื้อนี้จะเป็นเนื้อ monster จากต่างโลก แต่เมื่อคุณกินไปแล้วคุณก็ไม่ได้กลายพันธุ์ มีแต่ตายห่าทำไมถึงไม่ควรกินเหรอ งั้นไปดูกัน เมื่อรับประทานแบบดิบลดเลือด 20 เพิ่มค่าหิว 18.75 โง่ลง 15 เมื่อปรุงสุกลดเลือด 3 เพิ่มหิว 18.5 โง่ลง 10 เมื่อนำไปตากแห้งจะได้เนื้อ monster ตากแห้ง ลดเลือด 3 เพิ่มหิว 18.75 และโง่ 12.5 โดยเนื้อ monster นะครับ ไม่ว่าจะทำยังไงก็จะทำให้เลือดลดลงกับค่าสติลดลงเมื่อกิน แต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรจะกินก็แนะนำให้ปรุงสุกดีกว่าครับ เนื้อ monster มีพลังเนื้อ 1 หน่วย วิธีการหา การล่าแมงมุม แมงมุมเป็นแหล่งฟาร์มเนื้อมอนชั้นดีเลยนะครับ เพราะมันทั้งตีเบาเลือดน้อย และสามารถใช้กับดักในการสู้ได้ แถมแมงมุมก็เกิดทุกวันด้วย Easy Meat เทคนิคการสู้ให้เราเดินไปที่ระยะรังของมันล่อให้มันออกมาพ้นระยะรัง โดยระหว่างนี้คุณจะวางกับดักหรือจะสู้ก็ได้ แค่นี้ก็ easy แหละครับ แต่ถ้าคุณไปโจมตีระยะใกล้ๆกับรังมันเนี่ย พวกแมงมุมที่เหลือมันจะตื่นขึ้นมาจากรังออกมานะครับ มารุมแดกเรา แต่ถ้าคุณลุยยากแล้วก็คุณก็ craft กับดักมาเยอะๆ แล้วก็ล่อมันให้มันติดกับดักทั้งรัง โอ้ ปาร์ตี้เนื้อ ล่าหมาป่า อันนี้อย่าเรียกว่าล่าหมาป่าเลยครับ เรียกว่าเราโดนล่าซะเองมากกว่า ก็คือเวฟหมาป่านั่นแหละครับ คุณก็จัดการหมาป่าแล้วก็เอาเนื้อมาต้มแดก หรือถ้าคุณอยากฟาร์มเนื้อหมาป่าจริงๆก็คือไป biome ทะเลทราย มันจะมีรังหมาป่าอยู่ คุณก็ไปฆ่ามันตรงนั้นได้ครับ ส่วนเนื้อ monster จากตัวอื่นก็ยากครับ ผมว่าไอ้2ตัวนี้แหละง่ายสุดแล้ว เนื้อต่อไป ขากบ ขากบจะคล้ายกับเนื้อเล็กนะครับ แต่จะเน่าเสียเร็วกว่า เมื่อกินดิบเพิ่มค่าหิว 12.5 โง่ลง 10 เมื่อปรุงสุกแล้วเพิ่มเลือด 1 เพิ่มค่าหิว 12.5 และไม่เสียค่าสติ เมื่อนำไปตากจะได้เนื้อแห้งเล็ก ขากบมีพลังเนื้อ 0.5 เป็นวัตถุดิบเฉพาะ วิธีการหา ฆ่ากบอย่างเดียวครับ เพราะชื่อก็บอกอยู่ว่าขากบ คุณไปล่าไก่มาแล้วคุณจะได้ขากบไหม หรือคุณไปล่าปลาคุณจะได้ขาปลาไหมล่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ปลามันไม่มีขาดีกว่า กลับมาที่กบดีกว่า กบจะเกิดจากบ่อน้ำสีฟ้า ถ้าเป็นบ่อน้ำสีดำจะเกิดยุง ถ้าเป็นบ่อน้ำสีฟ้าแบบส่องสว่าง อันนั้นไม่มี เพราะว่าอยู่ใต้ดิน วิธีสู้ก็คือตีให้ตายหรือใช้กับดักแบบแมงมุมก็ได้นะครับ เนื้อต่อไปขาไก่ ไม่ใช่ขนมขาไก่สิครับ หมายถึงขาของไก่นั่นแหละ ขาไก่เป็นของธรรมดาธรรมดาที่หาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไป โดยขาไก่จะมีราคาถูกกว่าขาหมู ยังไม่หยุดอีก อ้าวขาไก่ในเกมสิ ขาไก่ในเกมมีคุณค่าทางโภชนาการคล้ายกับเนื้อเล็ก เมื่อกินแบบดิบจะเพิ่มค่าหิว 12.5 โง่ลง 10 หน่วย เมื่อนำขาไก่ไปปรุงสุกจะเพิ่มเลือด 1 เพิ่มค่าหิว 12.5 และไม่เสียค่าสติ เมื่อนำไปตากแล้วจะได้เนื้อเล็กแห้ง ขาไก่มีพลังเนื้อ 0.5 เป็นวัตถุดิบเฉพาะ วิธีการหา ง่ายและชัวร์ที่สุดก็คือการฆ่าไก่ โดยไก่จะเกิดมาจากพุ่มเบอร์รี่ไก่ก็จะไข่ไม่ใช่หรอไม่เล่น แต่มันก็เป็นการสุ่มเกิดนะครับ บางทีจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ ถ้าเราเห็นตัวมันแล้วคุณจะวิ่งไปไล่ฆ่าก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันวิ่งโคตรไว วิธีการจัดการก็คือให้คุณวางผักหรือผลไม้ พวกเห็ดเบอร์รี่หรือแครอทอะไรพวกนี้วางบนพื้น และไก่มันก็จะเดินมากินเองนะครับ แบบเดินมาช้าๆเลย คุณก็หวดไปเลยครับ easy ฆ่าแร้ง ให้ไปที่ biome ทะเลทรายวางเนื้อไว้บนพื้น แล้วก็รอให้แร้งมันมาลงมากิน และคุณก็ฆ่ามัน โดยเมื่อเราฆ่าอีแร้งจะมีโอกาส 33% ในการ drop ขาไก่ 33% ในการ drop เนื้อเล็ก และอีก 33% คือ drop ขนนกสีดำ ส่วนขาไก่จาก monster ตัวอื่นๆก็จะมี ล่าเพนกวิน แต่อันนี้มีโอกาส drop แค่ 10%ครับ ฆ่าลูกบอสห่าน หรือฆ่าบอสห่านไปนั่นแหละด้วย ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าสู้บอสมันยากแค่ไหน เนื้อต่อไป Leafy Meat Plant Based เนื้อมังหรือเนื้อพืช เป็นเนื้อที่ทำมาจากพืช แต่ก็นับว่าเป็นเนื้ออยู่ดี จากปากคำบอกเล่าของน้องเวิร์ด ผู้กินมังสวิรัติเนื้อพืช เมื่อกินแบบดิบจะเพิ่มค่าหิว 12.5 โง่ลง 10 เมื่อกินแบบสุกจะเพิ่มเลือด 1 เพิ่มค่าหิว 18.75 และไม่เสียค่าสติ ไม่สามารถนำไปตากได้ เนื้อพืชมีพลังเนื้อ 1 เป็นวัตถุดิบเฉพาะ วิธีการหาที่ง่ายที่สุดก็คือ การทำไร่กัญชา ไม่ใช่ฟาร์มกระท่อม ไม่ใช่แล้ว Luplant นั่นแหละ ฟาร์ม lupant นะครับ โดยต้น lupant จะสุ่มเกิดหลังจากฤดูฝน ฤดูสปริงอะนะในเกม คุณก็ไปตีและก็เอาเมล็ดมันมาปลูกบนแพ เพราะว่าถ้าคุณเอาไปปลูกบนพื้นมันจะมีตาเยอะๆ เก็บเกี่ยวลำบาก ก็ให้เรานำเมล็ดมาปลูกบนเรือหรือบนแพของเรานะครับ แค่นี้คุณก็แค่วางไว้แล้วคุณก็เดินไปหยิบ รออีก 2-3 วันแล้วคุณก็มาหยิบเรื่อยๆ แบบโอ้โคตรง่ายเนื้อแบบเนื้อฟรี ส่วนถ้าคุณจะหา leafy meat จาก monster ตัวอื่นก็จะมีซาลาเบนเดอร์เลือด 900 เพื่อ leafy meat ไล่ฆ่าหญ้ากิ้งก่าที่โคตรไว หรือฆ่าควายน้ำที่โคตรถึก นั่นแหละครับ ผมแนะนำ lupant เพราะว่ามันโคตรง่าย เนื้อต่อมา Bat Wing หรือปีกค้างคาว ของกินที่สามารถเอาไป craft item ได้ แต่ไม่ทำหรอกเปลืองของอีก ปีกค้างคาวเมื่อกินแบบดิบจะเพิ่มเลือด 3 เพิ่มค่าหิว 12.5 และโง่ลง 10 เมื่อปรุงสุกเพิ่มเลือด 8 เพิ่มหิว 18.75 และไม่เสียค่าสติ เมื่อนำไปตากจะได้เนื้อแห้งเล็ก มีพลังเนื้อ 0.5 วิธีการหา ฆ่าค้างคาว และเด็ดปีกของมันมาย่างแดก โดยค้างคาวจะออกมาจากหลุมใต้ดิน ไอหลุมที่เราลงไปแล้วจะลงไปใต้ดินนะในช่วงเวลาตอนเย็นจนถึงตอนกลางคืน เมื่อตอนเช้ามันก็จะกลับไป โดยค้างคาวสู้ไม่ยากครับ เพราะว่ามันมีเลือดแค่ 50 เอง แถมตีก็เบาด้วย คุณก็แค่ไปฆ่ามัน โดยเมื่อฆ่าค้างคาวจะมีโอกาส drop ปีกค้างคาว 25% drop ขี้ 15% drop เนื้อ monster 10% และ drop ความว่างเปล่า หรือไม่ drop อะไรเลย 65% อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของคนเรานะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนอย่างผมตีไปได้แต่ขี้ เนื้อต่อมา ปลา จริงๆแล้วปลามันก็มีหลากหลายประเภทนะครับ เดี๋ยวผมแยกอีกทีนึง เริ่มมาที่เนื้อปลาเล็ก เมื่อกินดิบเพิ่มเลือด 1 เพิ่มค่าหิว 12.5 ไม่ลดค่าสติ เมื่อกินแบบสุกเพิ่มเลือด 1 เพิ่มค่าหิว 12.5 เหมือนเดิมทุกอย่าง เมื่อนำไปตากจะได้เนื้อเล็กแห้ง มีพลังเนื้อ 0.5 มีพลังปลา 0.5 วิธีการหาได้จากการตกปลาบนบ่อน้ำก็ให้เราใช้เบ็ดแบบธรรมดานะครับ ตกปลาบนบ่อน้ำโดยในบ่อก็จะมี limit ปลาอยู่ ก็ถ้าปลาหมดหรือว่าคุณรอนานเกินไป คุณก็ไปเปลี่ยนบ่อตกปลานะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการตกปลาทะเลในเขตน้ำตื้น ก็ใช้เบ็ดตกปลาทะเล ทุ่นกิ่งไม้ และเหยื่อล่อเป็นเมล็ดพืชหรือเบอร์รี่ก็ได้ มันก็จะตกปลาแบบแถบๆชายฝั่งทะเลได้ เป็นปลาตัวเล็กกันนะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือฆ่า merm ครับ ซึ่งผมไม่แนะนำเพราะว่ามันตีแรงแล้วก็โคตรอึดวิ่งไวอีก เมื่อคุณฆ่า merm ก็จะได้ปลากับขากบ ต่อไปเป็นเนื้อปลาใหญ่ ปลาใหญ่เมื่อกินแบบดิบเพิ่มเลือด 8 เพิ่มหิว 25 เมื่อกินแบบสุกเพิ่มเลือด 8 เพิ่มหิว 25 เหมือนเดิม เมื่อนำไปตากจะได้เนื้อใหญ่แห้ง มีพลังเนื้อ 1 พลังปลา 1 วิธีการหาได้จากการตกปลาในพื้นที่ที่อันตรายที่สุดในเกม ทะเลครับ โอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามฟ้าสีครามสดใสสดใสพอ เนื้อปลาใหญ่จะได้จากการตกปลาทะเลในเขตน้ำลึก หรือเขตน้ำที่มากกว่าเขตน้ำตื้น อันนี้ก็แล้วแต่ปลาเลยนะครับว่าจะใช้เหยื่ออะไร แต่ก็ต้องใช้คันเบ็ดทะเลนะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการล่าฉลาม ที่ผมอยากสู้นะครับ อยากสู้กับฉลามแต่ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ มันสุ่มเกิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาตอนไหน แบบอยากฟาร์มเนื้อไม่อยากตกปลา อีกตัวหนึ่งก็คือวาฬครับ ก็เหมือนกับฉลามนั่นแหละ ไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่ โดยไอ้ฉลามหรือว่าวาฬนะครับ เมื่อคุณฆ่าจะได้เนื้อใหญ่ 3-4 ชิ้น เนื้อปลาต่อไป ปลาไหล ปลาไหลที่อยู่ในโคลนที่คนไทยชอบใช้ข้องมาจับต้มยำทำแกงทำผัดเผ็ดก็อร่อยดีนะ แต่ต้องสับให้ละเอียดเพราะว่าก้างมันเยอะ กลับมาในเกมมันคือปลาไหลใต้ดินนะครับ เมื่อกินแบบดิบ เพิ่มเลือด 3 เพิ่มหิว 9.375 ไม่จะทำเสพไปทำไมวะ เมื่อกินแบบสุก เพิ่มเลือด 8 เพิ่มหิว 12.5 เมื่อนำไปตากจะได้เนื้อแห้งเล็ก มีพลังเนื้อ 0.5 มีพลังปลา 1 เป็นวัตถุดิบเฉพาะ วิธีการหาตกปลาใต้ดินครับ ในบ่อ เนื้อต่อมา เมื่อพูดถึงอาหารทะเลหรือซีฟู้ด สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ กุ้งนะครับ ถึงแม้กุ้งที่เรากินจะเป็นกุ้งแม่น้ำแต่ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ซีฟู้ดนะครับ โดยกุ้งในเกมนี้จะมีชื่อว่า Wopster Wopster ที่ไม่ใช่ lobster กุ้งเมื่อกินแบบดิบเพิ่มเลือด 1 เพิ่มหิว 12.5 เมื่อกินแบบสุกเพิ่มเลือด 1 เพิ่มหิว 12.5 เหมือนกันนำไปตากไม่ได้ กุ้งวอปเตอร์มีพลังเนื้อ 1 มีพลังปลา 1 เป็นวัตถุดิบเฉพาะ วิธีการหาให้เราไปหาก้อนหินที่มันเกิดนะครับ โดยมันจะมีรูปร่างแบบนี้ โดยกุ้งวอปเตอร์มันจะออกมาในช่วงตอนเย็นถึงตอนมืด ให้เราใช้เบ็ดตกปลาทะเลตก แค่นี้คุณก็ได้กินกุ้งวอปเตอร์สุดแสนอร่อยแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไหนวะ เนื้อต่อไปเรายังอยู่ที่ทะเลนะครับ กับเนื้อเพรียงทะเล ไอ้ที่มันชอบติดกับท้องเรือหรือเสาหินในทะเลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันคมชิบหายเลยตอนนั้นผมเล่นน้ำที่ทะเลนี่มือปัดไปโดน แบบมือแหกชิบหายวายวอดกันหมด แต่เมื่อเอามากินก็อร่อยดีนะครับ แต่ผมไม่เคยกิน เพรียงทะเลเมื่อกินแบบดิบเพิ่มค่าหิว 12.5 โง่ลง 5 เมื่อกินแบบสุกเพิ่มเลือด 1 เพิ่มหิว 12.5 และไม่เสียค่าสติ เพรียงทะเลไม่สามารถตากได้ เพรียงทะเลมีพลังเนื้อ 0.25 มีพลังปลา 0.25 เป็นวัตถุดิบเฉพาะ วิธีการหา อันนี้หาค่อนข้างยากนะครับ ก่อนอื่นแล้วต้องออกเรือไปตามหาวันพีชไม่ใช่ ตามหาดอกไม้ทะเล เมื่อคุณเจอดอกไม้ทะเลแล้ว เกรงไว้ก่อนครับ เกรงอย่าเพิ่งไปโจมตีมันนะ เพราะถ้าคุณบวกตอนเช้าหรือตอนเย็นแล้วก็พรุนเรือแบบชิบหายวายวอดกันหมด ถ้าคุณไม่อยากให้เรือชิบหายไวายวอด คุณก็แค่รอ เกรงรอเอาไว้ตอนกลางคืน เมื่อถึงตอนกลางคืน ดอกไม้ทะเลก็จะหลับ ให้เราขับเรือไปใกล้ๆ และใช้มีดโกน ขูดเพลียงออกมา หรือคุณอยากจะฆ่ามันก็ได้ เมื่อเราฆ่าดอกไม้ทะเล เราก็จะ drop เมล็ดดอกไม้ทะเลมา เราสามารถเอาเมล็ดดอกไม้ทะเลเนี่ยไปแปะกับโขดหินข้างๆบ้านเรา เพื่อเอาไว้เก็บเพลียงทะเลก็ได้ เนื้อต่อมา ไอ้จมูก หรือตัวอะไรสักอย่าง นิกกี้โมแบทผมขอเรียกว่าเจ้าจมูกแล้วกัน โดยจมูกนี้เมื่อกินแบบดิบ เพิ่มเลือด 3 เพิ่มหิว 12.5 ลดค่าสติ 10 หน่วย เมื่อกินแบบสุก เพิ่มเลือด 8 เพิ่มค่าหิว 18.5 และไม่ลดค่าสติ นำไปตากไม่ได้ มีพลังเนื้อ 0.5 เป็นวัตถุดิบเฉพาะ วิธีการหาฆ่าไอตัวจมูกที่อยู่ใต้ดินในไบโอมพระจันทร์ใต้ดินนะครับ มีโอกาส drop 33% เทคนิคการสู้ก็ไม่ต้องมีนะครับ เพราะว่าเลือดมันน้อยคุณก็ตีไปรัวๆเดี๋ยวมันก็ตาย เนื้อสุดท้ายกับงวงช้าง งวงช้างที่สามารถเอาไปค้าเป็นเสื้อกันหนาวได้ แต่ไม่ทำเราจะเอามาแดก งวงช้างมี2สีนะครับที่ใช้ครับแยกกัน แต่ว่าถ้าเรามากินมันก็เหมือนกันนะครับ คุณค่าทางโภชนาการ เมื่อกินแบบดิบเพิ่มเลือด 30 เพิ่มหิว 37.5 เมื่อกินแบบสุกเพิ่มเลือด 40 เพิ่มหิว 75 นำไปตากไม่ได้ งวงช้างมีพลังเนื้อ 1 เป็นวัตถุดิบเฉพาะ วิธีการหาให้เราไล่ตามหาแกะรอยเท้าสัตว์นะครับ ถ้าตามในหน้าหนาวเนี่ยเราจะเจอช้างสีน้ำเงิน โดยคุณก็แกะรอยเท้าตามรอยเท้าไปเรื่อยๆ มันจะมีทิศของเท้าอยู่นะ แต่คุณก็มีโอกาสเจอตัวอื่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่คุณก็จะเจอกับช้างเนี่ยแหละ เมื่อคุณแกะรอยจนเจอตัวมัน คุณจะเข้าไปโจมตีไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งหนี ให้เราใช้อาวุธตีไกลเพื่อเรียกมันมา เสร็จแล้วคุณก็โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ โจมตีประมาณ 4-5 ครั้งแล้วค่อยหลบ เมื่อคุณฆ่าช้างคุณก็จะได้งวงช้างกับเนื้อใหญ่แบบโคตรเยอะ อิ่มอร่อยแบบโอ้เย่ ปาร์ตี้เนื้อ เนื้อสุดท้ายกับไข่ ไข่ที่เกิดหลังไก่ เพราะไก่เกิดก่อน ถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่ ไข่ในเกมนี้มี2อันก็คือไข่ธรรมดากับไข่นกทอเบิร์ด เริ่มที่ไข่ธรรมดาครับ ไข่ธรรมดาเมื่อกินแบบดิบเพิ่มค่าหิว 9.375 เมื่อกินแบบสุกเพิ่มค่าหิว 12.5 มีพลังไข่ 1 ต่อไปพูดถึงไข่ทอเบิร์ด ไข่ทอเบิร์ดเมื่อกินแบบดิบเพิ่มเลือด 3 เพิ่มค่าความหิว 25 เมื่อกินแบบสุกแล้วเพิ่มค่าความหิว 37.5 มีพลังไข่ 4 ไข่ไม่สามารถนำไปตากได้ วิธีการหาไข่ธรรมดาให้เรานำเนื้ออะไรก็ได้ที่กล่าวมาทั้งคลิปเนี่ยไปให้นกที่เราเลี้ยงกินก็จะได้ไข่มา Easy หรืออีกวิธีนึงก็คือคุณไปขโมยไข่ของเพนกวินตอนที่มันหลับแล้ว เพราะบางทีถ้าฆ่ามันก็อาจจะไม่ drop ไข่ ส่วนไข่ทอเบิร์ดนั้นให้เราไปที่รังทอเบิร์ดที่ biome หิน คุณจะขโมยแล้วค่อยวิ่งหนี หรือคุณจะฆ่ามันให้หมดเกลี้ยงทั้งเผ่าพันธุ์ก็ได้แล้วแต่คุณเลยครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนทำอาหาร ตอนพื้นฐานของพื้นฐานก็คือวัตถุดิบตอนย่อยเนื้อ โดยผมก็ไม่คิดนะครับว่าคลิปนี้มันจะยาวขนาดนี้เนี่ยจนกระทั่งมาเขียนสคริปต์นี่แหละทำไมมันเยอะจังวะแค่เนื้ออย่างเดียวเอง และถ้าแบบมีผักมีแบบ ปรุงอาหารลงหม้อนี่แม่งไม่คลิปละชั่วโมงนี่เลยเหรอคนดูนี่ดูตาแฉะแน่นอน คนทำนี่ตายห่า เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสัสดีทุกท่าน